ครับ ครับ อยู่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้น้อย บ่ใหญ่ มีแต่ไซส์รุ่นนี้ น่ะ หลุดแล้วนะครับ นี่ครับ กบยาง TO 69 นะครับ สีส้มครับ กับหมายคลองนะครับผม หมายคลองครับ หมายคลองปูนนะครับ เพิ่นปิดน้ำ น้ำมันลด บัดนี้ปลาก็เลยเหลือนะครับ ถ้ามีแต่ไซส์น้อยๆ ครับ หลายครับ ครับผม ไปหาเบิ่งอีกตัวต่อไปครับ